อันนี้เราก็จะเอาเหยื่อ จากที่เราย้ายมา เห็นไหม โอ้โหดำเนียมเลย ดูดูดูโอ้ย นี่นะ ตัวนี้น่าจะสองโลกว่าขึ้นนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอ้โหฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่อง Jo Phran Udon ที่เดิมเรา จากนั้นเราก็ไปกันเลย ไม้ ไม้ที่เดิมเรา มาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้ปลามันจะขึ้นบ่ เฮ้ยปลานิลซุมนี้มาอีกเหรอ มันมาซ้อกันอีกแล้วนี่มันวิ่งออกไปเลย ดูดูดู โอ้โคตรยางเยอะ อึดเวียกบ่วะมาซุ่มนุ่มกัน มันสิประท้วงผู้ใดวะ ไปครับหลังจากที่มาถึงไม้แล้วห้องกลับไปลุยกันเลย นี่กบยางพานอุดรฝากไว้ด้วยติ๊ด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  ไป ป่ามาซ้อกันอีกเต็มเลย เราไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะมันไม่ใช่ที่ปลาที่เราต้องการ ปลาที่เราต้องการมันคือปลาช่อนอเมซอน ปลาช่อนอเมซอนบ่มีนะ <laughs> มีแต่ปลาช่อนน้ำจืดนะครับเนาะ เราก็จะบูปากกล้วยเข้าไปที่เดิมเรา ช่วงเช้าครับผมบรรยากาศโคตรดีมาก ก็ออกมาหาผลงานให้นาน่า ได้ติดตามรับชมกัน โอ้ย ดูว่ามันหกมากเลย เอ้ยอุตส่าห์จ้างคนงานแม่ว่าเออ ทางปากกล้วยแห่บ่มีคนมาเลย จ้างเสียเงินเสียคำเล่นสิหุ่นเลย หลังจากที่เราได้เดินทางมาถึงหมายแล้วเขาจะปลูกยังวะ ปลูกซ่าบ่ เดี๋ยวผมก็สิเอ่อ ทำการตั้งกล้องขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ถึงหมายแล้ว งามเลย ไปลุยกันเลย ตีแบบ แอบแอบฟังไว้ฟังนั่นแน่จังหน่อย เพราะว่ามันเป็นเอ่อ ทางน้ำเขานะ ผมมีตัว พอเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งมากเลยปลาน่าจะมาซ้อกันนะ ไปในห้องยางเข้าไปทางในเบิ่งว่า มันจะมีตัวบ่ หาตัวยากมากแถวนี้ คือว่าละ <coughs> เวลาน้ำมันขึ้นแล้วมันเนี่ยไปทั่วทิศทั่วแดน ทั่วทิศทั่วแดนหมายถึงว่า มันไปหมดทุกที่ ที่มีเอ่อ ป่าหญ้านะครับผมประมาณนั้น เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งหมากันนี่ หมักน้ำนะ หนูมันจังไรเลยมึงดู มันไปกินหมักน้ำเขาเจ้า อ่าขวงตรงที่ต้องเอามาออม ปอมนะหนู เราจะเดินมาแม่น้ำใหญ่มัน มาเบิ่งกันเลยว่ามันจะมีตัว หมายนี้หมายที่ผมมาทำคลิปเอ่อปลาทับปอนกัน นี่ พยายามเบิ่งว่ามันจะมีตัวบ่เอ้า กล้องมันงุ้มลงครับ ไม่ได้สักแต้มเลย หลังจากที่ เฮาตีมาแล้วประมาณโดนเติมเนาะครับเนาะปลาบ่กัดเลยเงียบมิดซีรีเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำขึ้นเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ แล้วน้ำก็เลยขึ้นสงสัยมันนี่เข้าไปอยู่เอ่อ น้ำเอ่อ ช่องประตูน้ำเล็กๆนะครับเพราะว่าสายน้ำใหญ่ๆแบบนี้มัน หาตัวยากมาก เดี๋ยวผมก็สิทำการ เปลี่ยนหมายนะ เปลี่ยนหมาย อยู่นี่เฮาขันเฮาอยู่โดนตัวนี้เฮาต้องแห้วแน่นอน <laughs> ต้องเปลี่ยนหมายไปเดี๋ยวผมพาเปลี่ยนหมายไป หมายประตูน้ำ ที่ผมเคยเฮ็ดดูๆคลิปดูๆนะ มาเบิ่งไปเบิ่งกันเลยว่ามันจะมีตัวบ่ จากนี้ฮ้อนแดดมากที่อยู่หม้องหันคงจะร่มรื่นน่าดูไป ลุย ไป หมายนี้เราก็จะเอาเหยื่อ กบยางพรานอุดรลงเหมือนเดิม จากที่เราย้ายมา ดูกันเลย มีไหม กัดแล้วโอ้โหโอ้ยโหดโหดโอ้ยเอียงวะ โอ้ยยางแห้งเลยเมื่อกี้ โอ้โหสงสัยเกี่ยวกับท่าน โอ้โห มันออกมาจากปลาเลย โอ้ โอ้ โหตัววะตัวทำไหนวะ อืมอืม อืม นี่นี่สิ ปวดมั่นแล้วตัวแบบนี้เอ้ยอะ โอ้โหตัวนี้ อืม โอ้ดำเงื่อมเลย ดูดูดูโอ้ยตัวนี้ โอ้โห เอ้ย มีนี่ <laughs> นี่ครับ ใหญ่มากอ่ะ นี่ โอ้โห ตัวนี้น่าจะสองโลกว่าขึ้นนะ ดู โอ้โหลวดลาย กัดกดยางผ่านอุดรนะ เต็มปากเลย โอ้โห เดี๋ยวผมจะสั่งให้เบิ่งว่าได้จากโล ตีนผมยังน้อยกว่ามันนะ เห็นในกล่องนี่ตัวน้อยๆนะ แต่ว่า ตัวจริงมันจะซ้ำใดนะเดี๋ยวผมจะ นี่ตาช่างเราก็มี ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ผมจะสั่งให้เบิ่งเลย ว่าได้จากโลนะ เกาะตัวนี้เลย ต้องค่อยๆยกนะ เดี๋ยวมันสะบัดแล้ว มันจะ อันนั้น โอ้โหสอง สองจุดหนึ่งห้าโอ้โหโคตรแง่ดู นี่ อื้อหือ สุดยอด ไซส์แบบนี้แหละที่ตามหา แก้วเลยครับนี่ โอ้โหฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่อง Jo Phran Udon สุดยอด ไปเราจะปล่อยมันไป เอ้ยไป ไปแล้วครับ สุดยอด ใหญ่มากตัวนั้น อุ้ย น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นต่อ แจ๋วไหมนี่สุดยอดเลย